สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ <coughs> มื้อนี้เช้าวันศุกร์ที่หกตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ครับมาอีกแล้วครับโดนๆมาพ้อกันนะครับเนาะ กับช่อง The One Channel ครับ ครับ มื้อนี้ก็ ออกกะมาพี่น้องเอ้ย เออ หิวข้าวหิวน้ำ ก็บ่ทันได้หุงข้าวแล้วครับ พอดีเปิดตู้เย็นไปเห็นมี ลูกชิ้นครับก็เลยนึ่งลูกชิ้นครับนี่ครับ ครับนึ่งลูกชิ้นครับ นี่ สินึ่งลูกชิ้นกินนี่แหละครับ อืมครับ แล้วก็น้ำจิ้มนี่ครับ มีน้ำจิ้มพร้อม ครับ มาพ้อพี่พ้อน้องมื้อนี้ครับ กับเช้าที่อากาศอึมครึมอึมครึมแน่ ฝนลงเม็ดแหน่จักหน่อยปอแปะปอแปะ อืม นี่ครับนี่ฮอทดอกครับ นี่ครับ อืม เหลือบ่ทันได้มากินข้าวเช้านี่ มากินลูกชิ้นนึ่งนำกันเด้อครับ แซ่บคักครับมีชีสพร้อมแหม นี่นะ ใส่ชีสเนี่ย อืม มาเออ ใส่ชีส อืม เหลืออย่างเดียวขาดผักนะครับ บ่มีผัก แซ่บอยู่ อืม ลูกชิ้นหนึ่ง จิ้มน้ำจิ้ม พันท้ายครับ มื้อนี้ก็มี ข่าวสารมาบอกกล่าว พี่น้องป้องปายคือเก่านะครับ เนาะ เกี่ยวกับ เรื่องของเรื่องหนี้ครับ ผู้ใดที่เป็นหนี้ ฟังไว้ครับ บ่ว่าสิเป็นหนี้ บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดครับ หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลก็ตามแต่ครับ มีปัญหาเรื่องนี้ หมุนบ่ทันส่งบ่ไหว ครับ บางคนมีบัตร ทั้งบัตรเครดิตทั้งบัตรกดเงินสด ทั้งสินเชื่อส่วนบุคคลครับ มีสามบัตรแล้วก็ต้องมีหลายๆธนาคารอืมลองคิดเบิ่งครับธนาคารละ ธนาคารละบัตรก็แล้วกันบัตรเครดิตจังซี่ครับบัตรกดเงินสดจังซี่ครับ ห้าธนาคารจังซี่ครับมีห้าใบครับ อืม ส่งเดือนละพันจังซี่ครับ อืมส่งขั้นต่ำนะครับ อืม ฟังไว้นะครับ ปีหน้าครับ เนาะ เขาจะปรับ ให้ขั้นต่ำครับส่งขั้นต่ำนะครับเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้าครับแล้วก็ปีถัดไปก็สิ เพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่า ทุกมื้อนี้เราจ่ายแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขั้นต่ำนะครับอันนี้คือขั้นต่ำนะครับอืมเพราะฉะนั้นว่า ให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับอืม สมมุติว่าเรามีหนี้อยู่ สามหมื่น จังซี่ครับก็ต้องส่งขั้นต่ำ สามพัน นะครับ ครับ ก็ มาบอกพี่บอกน้องไว้นะครับเนาะ อืมเพื่อ ผู้ใดที่ได้ฟ้าว เร่งเคลียร์หนี้ภายในปีนี้นะครับปีนี้ยังเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับลงขั้นต่ำครับ อืม เดี๋ยวแบบว่าคันมาปีหน้าปีถัดไปจังซี่มันสิตึงครับ ก็เป้าเคลียร์กันเข้าไปเคลียร์หนี้กันไปครับ อืม ข่าวสาร เล็กๆน้อยๆมาบอกพี่บอกน้องนะครับเนาะ สำหรับคนที่มีหนี้ครับ ค่อยๆเคลียร์ไปทีละบัตรละบัตรครับ อืม อืมลูกชิ้นแซ่บครับเนาะครับเนาะอืม เอาบ่เว้าหลายอย่างห่างพี่น้อง กินส่ำนี้ละกินแล้วก็